แน่นอนนี่คือเนื้อหาวิดีโอรีวิว Honda Jazz 2025 ความยาว 1,500 คำภาษาไทยสำหรับช่อง Auto Versus พร้อมการแนะนำช่องและเชิญชวนให้กดติดตามตอนต้นและท้าย อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Versus ช่องของคนรักรถที่นำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก โดยเฉพาะรถที่ได้รับความนิยมในตลาดญี่ปุ่นและเอเชีย เราจะพาคุณไปชมรายละเอียดแบบเจาะลึกทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและเทคโนโลยีต่างๆ รวมถึงเปรียบเทียบกับรถคู่แข่งอย่างตรงไปตรงมา หากคุณรักรถต้องไม่พลาดคลิปนี้ วันนี้ Auto Versus จะพาคุณผู้ชมทุกคนมาพบกับรีวิวรถแฮชแบ็กยอดนิยมที่พัฒนาขึ้นอีกขั้นในปี 2025 กับ Honda Jazz ใหม่ล่าสุดที่กลับมาในรูปแบบที่ล้ำสมัยมากขึ้น ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้อย่างแท้จริง Honda Jazz 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แต่ยังคงไว้ซึ่งความเป็นรถใช้งานอเนกประสงค์ขนาดเล็กที่โดดเด่นในเรื่องพื้นที่ภายในห้องโดยสาร ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ที่ดุดันขึ้น รับกับไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวยาวที่ทันสมัยและดูโฉบเฉี่ยว เส้นสายตัวถังมีความคมชัดมากขึ้น บ่งบอกถึงความกระฉับกระเฉงและทันสมัย ล้ออัลลอยลายใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและสปอร์ตในคราวเดียวกัน ด้านท้ายรถออกแบบให้เรียบง่ายแต่ดูแข็งแกร่ง ไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่รับกับตัวถังได้อย่างลงตัว เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารของ Honda Jazz 2025 จะพบกับการจัดวางที่เน้นความโปร่งโล่งและใช้งานได้จริงตามแบบฉบับของ Honda มาพร้อมกับคอนโซลหน้าที่ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ดูทันสมัยและใช้งานง่ายมีหน้าจอสัมผัสแบบลอยขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบดิจิทัลพร้อมหน้าจอแสดงผลที่เข้าใจง่าย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านหุ้มหนังที่สามารถควบคุมเครื่องเสียง โทรศัพท์และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติได้ เบาะนั่งด้านหน้าถูกออกแบบให้รองรับกับสรีระผู้ขับขี่มากขึ้น นั่งสบายแม้ในการเดินทางไกลส่วนเบาะหลังยังคงความอเนกประสงค์ด้วยฟังก์ชัน Ultra Seat สามารถพับเก็บและปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบตามการใช้งานไม่ว่าจะเป็นโหมดพับพื้นเรียบ โหมดยกเบาะหรือโหมดพักผ่อนห้องโดยสารของ Honda Jazz ใหม่ยังให้ความรู้สึกกว้างขวางแม้จะเป็นรถขนาดเล็ก ด้วยการจัดวางตำแหน่งเบาะและกระจกมองรอบคันอย่างลงตัว ในส่วนของขุมพลัง Honda Jazz 2025 ในเวอร์ชันประเทศไทยมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร i-VTEC ให้กำลังสูงสุดประมาณ 121 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 145 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ตอบสนองได้อย่างลื่นไหลและประหยัดน้ำมัน ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้เกาะถนนและให้ความมั่นใจในการขับขี่มากขึ้น โดยเฉพาะในการเข้าโค้งหรือขับที่ความเร็วสูง สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความประหยัดและรักโลก Honda Jazz 2025 ยังมีเวอร์ชันไฮบริดให้เลือกโดยใช้ระบบ e:HEV ที่ประกอบด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่และเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตรให้กำลังรวมสูงสุดประมาณ 109 แรงม้าระบบขับเคลื่อนแบบ Intelligent Multi-Mode Drive ที่สามารถสลับระหว่างการขับด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า เครื่องยนต์หรือทั้งสองอย่างร่วมกันโดยอัตโนมัติ ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิงได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบความปลอดภัยของ Honda Jazz 2025 จัดเต็มด้วย Honda Sensing เทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมปรับระยะห่าง ระบบเตือนและช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ และกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศาที่ให้ความปลอดภัยสูงสุดในการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์อัจฉริยะอย่างระบบสตาร์ทรถด้วยรีโมท ระบบกุญแจอัจฉริยะพร้อมปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ ระบบเบรกมือไฟฟ้าและออโต้เบรกโฮลที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองง่ายขึ้น โดยรวมแล้ว Honda Jazz 2025 เป็นรถที่เหมาะสำหรับคนเมืองคนรุ่นใหม่หรือครอบครัวขนาดเล็กที่มองหารถที่ใช้งานได้หลากหลาย ขับง่ายประหยัดและมีฟีเจอร์ความปลอดภัยครบครัน ในด้านความรู้สึกขับขี่ Honda Jazz 2025 ให้ความคล่องตัวสูงแม้ในพื้นที่แคบ พวงมาลัยมีน้ำหนักเบาแต่แม่นยำ การเร่งแซงทำได้ดีพอตัวเมื่อเทียบกับรถในระดับเดียวกัน เสียงรบกวนจากภายนอกลดลงจากรุ่นก่อนหน้า ให้ความรู้สึกนุ่มนวลและเงียบขึ้น เหมาะทั้งการขับในเมืองและเดินทางระยะไกล การทรงตัวและการเกาะถนนถือว่าอยู่ในระดับที่น่าประทับใจสำหรับรถขนาดนี้ เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Yaris หรือ Mazda 2 แล้ว Honda Jazz 2025 ถือว่าได้เปรียบในเรื่องพื้นที่ภายใน ฟีเจอร์ความปลอดภัยและระบบขับเคลื่อนไฮบริดที่ประหยัดและทันสมัยมากกว่า แม้ราคาจะสูงกว่านิดหน่อยแต่สิ่งที่ได้กลับมาถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่ง โดยเฉพาะถ้าคุณให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีและฟังก์ชันที่ใช้งานจริง ราคาจำหน่ายของ Honda Jazz 2025 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 600,000 บาทไปจนถึงประมาณ 850,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและระบบขับเคลื่อน ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับกลางเมื่อเทียบกับรถแฮชแบ็กในตลาด สุดท้ายนี้ Honda Jazz 2025 คือการพัฒนาที่ชัดเจนในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถคันแรก หรือคนที่อยากได้รถที่ใช้งานได้ทุกวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายด้านน้ำมันหรือค่าบำรุงรักษา ด้วยชื่อเสียงของ Honda ที่เชื่อถือได้ บวกกับความคุ้มค่าที่ได้รับ Jazz ใหม่จึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลย หากคุณชอบการรีวิวแบบละเอียดและต้องการติดตามรถ